สวัสดีครับผมก็วันนี้ผมจะเอาด้วงมาชนกันนะ ก็ช่วงนี้เป็นช่วงท้ายๆของหน้าด้วงนะนะผม ก็ด้วงที่เราจะมาชนกันก็เป็นสองตัวที่เราเห็นในคลิปนี้นะ ก็มาดูตัวแรกนะผมเป็นตัวนี้นะ เป็นตัวแดงตัวนี้นะผม ดูนะ เขาเขาสวยเลยนะ ตัวนี้ผมชอบมากนะ เขาล่างแบบนี้หนีบเจ็บนะผม ตรงนี้นะ ตรงนี้มันเป็นโหนกสูงอย่างนี้หนีบเจ็บมากนะผม ผมโดนหนีบมือมาเจ็บมากนะผม แล้วก็มาดูอีกตัวหนึ่งนะ จะเป็นตัวนี้นะฮะ ตัวนี้เขาเจ็บขานะผม เมื่อกี้ผมก่อนที่จะอัดคลิปนี้ผมปล่อยชนไปแล้วแป๊บหนึ่งนะ ปรากฏว่าปรากฏว่ามาโดนหนีบนะผมเจ็บขานะ ตัวนี้จะตัวเล็กกว่าหน่อยหนึ่งนะ นะ มีหลังมีรูตรงหลังด้วยนะ ตรงนี้นะผม แต่เขายังไม่แพ้นะ โดนหนีบเจ็บขาไปเลยนะ ก็เดี๋ยวเราจะมาดูชนกันว่าเป็นยังไงนะผม ตอนนี้ด้วงผมทั้งสองตัวนี้คือ เครื่องร้อนหมดเลยนะผมตอนนี้นะ เครื่องร้อนทั้งสองตัวนะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเขาชนกันแล้วมันจะเป็นยังไงนะผม บอกก่อนเลยนะครับว่าตัวนี้ตัวฝั่งนี้ตัวใหญ่กว่านะ แต่ที่ผมปล่อยชนเพราะว่ามันตรงเล็บมันไม่สมบูรณ์นะผม ทั้งทั้งหมดของเล็บมันนะ มันไม่ค่อยแหลมนะ มันเกาะไม่แน่นนะผม ผมเลยปล่อยชนนะ แล้วก็หนีบตัวนี้ขาเจ็บไปแล้วนะ เดี๋ยวเรามาดูการชนต่อนะผม ว่าจะเป็นยังไงนะ เดี๋ยวผันให้ขึ้นหน้าก่อนนะผม ได้พักเครื่องไปแป๊บหนึ่งนะ ตัวนี้ ตัวนี้ถ้าเกาะเกาะแน่นๆนี่ผมจะปล่อยชนกับตัวดำนะผม ตัวที่ผมพันอยู่นี้นะ แต่มันเกาะไม่แน่นนะ เดี๋ยวถ้าชนแล้วไม่รู้ผลแพ้ชนะยังไง เดี๋ยววันหลังผมจะปล่อยชนตัวดำให้ดูนะ เดี๋ยวพันก่อนนะ พันให้มันขึ้นหน้าก่อนนะผม ยังมีให้เล่นนะ ถ้าผมไม่เก็บมาเลี้ยงก็อาจจะตายหมดแล้วนะผมตอนนี้นะ ด้วงก็แก่มากแล้วนะ การเคลื่อนไหวก็ช้ามากนะผมตอนนี้ ต้องผันให้ขึ้นหน้านะ โอเคนะผม ดูนะ ตัวนี้เป็นเสียเปรียบอย่างอย่างมากนะผมตอนนี้นะ ตอนนี้นะ เดี๋ยวเดี๋ยวตัวนี้มันโอเค เดี๋ยวได้กลิ่นตัวเมียเดี๋ยวก็สู้กันนะผม ตัวเมียยังคงเก็บไว้อยู่นะ ตัวสองตัวนะ ไว้สำหรับปล่อยตัวผู้ชนกันนะ สองนาทีแล้วยังไม่ชนนะผม เดี๋ยวหมุนสังสังเวียนก่อนนะ โดนอย่างนี้เจ็บนะผม อย่างนี้นะ ถ้าหนีบแรงนี้แรงแรงหนีบเยอะนี่เจ็บเลยนะผม โดนท่านี้นะ ดูสังเกตทรงเขานะ ตัวบนกับตัว ตัวเล็กกับตัวใหญ่นะผม ทรงเขานะ ตัวตัวใหญ่เขาล่างจะหนากว่านะ เดี๋ยวเราต้องเชียร์ฝั่งตัวเล็กอะ มันเกาะไม่แน่นนะผมตัวใหญ่เนี่ยมันชนแล้วก็หล่นนะเกาะไม่แน่นนะ ต้องทำสนามให้เล็กกว่านี้นะผมให้มันสามารถเกาะได้แบบเต็มๆนะประมาณเท่าอ้อยน่าจะดีนะผม <coughs> เขาสวยมากเลยนะเสียดายนะผมเสียดายที่มีตัวเมียไม่พอนะ ตัวใหญ่ตัวนี้เขาสวยมากเลยนะ มันเกาะไม่แน่นนะผม แก่แล้วนะแล้วก็เสียขากันหมดแล้วด้วยนะ ตัวใหญ่เล็บไม่รู้ว่าเป็นโดยธรรมชาติหรือว่ายังไงไม่รู้นะเล็บมันไม่แหลมนะผม มันเลยเกาะไม่แน่นนะ เล็บไม่ได้หลุดนะผมแต่ว่ามันเกาะไม่แน่นนะฮะ เพราะว่าเราดูเราก็จะสังเกตเห็นเลยว่าตรงปลายเล็บมันไม่แหลมนะฮะ ตอนนี้หนีบนะผม ผมคิดว่าถ้าได้ด้วยได้หนีบแบบเต็มๆนะเจ็บมากนะผมตัวนี้ เพราะว่าโหนกเขาล่างมันสูงนะฮะ โอเคนะโอเคนะ เดี๋ยวนะผมต้องหมุนสนามตามนะฮะ หมุนกล้องหมุนสนามตามนะผม เดี๋ยวจะพักไว้ก่อนสักสองสามวันนะเดี๋ยวจะปล่อยชนตัวดำนะ เดี๋ยวผมจะทำสนามแบบพิเศษขึ้นมานะผมให้มันสูสีกันนะ ดูนะ ตัวนี้ก็ใช่ย่อยนะผม นี่เป็นด้วงขนาดเล็กนะผม ประมาณ ความยาวลำตัวไม่เกินหกศูนย์นะฮะ หกจุดศูนย์นะ ไปขันที่อื่นไป ไก่จะขันนะผม เดี๋ยวก็ลงหม้อเลยนะ มาดูด้วงต่อนะ ผมจะชนสักสิบนาทีก็พอนะผมถ้าไม่รู้ผลแพ้ชนะนะ คู่นี้ผมเคยชนมาก่อนแล้วรอบหนึ่งเหมือนกันนะฮะ ไม่รู้ผลแพ้ชนะเหมือนกันนะผม สวยคนละแบบนะฮะ ตัวนี้ก็ตัวเล็กเขายาวนะผมตัวนี้ก็ตัวใหญ่หน่อยแล้วก็ทรงเขาดีมากเลยนะผมชอบมากเลยนะ ถ้าสุดก่อนจะจะจับออกนะผม ถ้าสุดก่อนผมจะบอกนะฮะ นานแล้วนะผมช่วงนี้หลายวันนะ หกเจ็ดวันนะผมไม่ได้ไม่ได้เอาด้วงมาชนกันมาเล่นกันนะผม แล้วก็ที่เนื้อตัวมันมอมแมมไม่ใช่อะไรนะผมโอ้ยกแล้วนะฮะ ขามันเกาะไม่แน่นะผมไม่ใช่อะไรนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเราจับออกก่อน จับออกก่อนฮะ ที่มันมอมแมมไม่ใช่ว่านี้นะผมมันเอาผมเอา เอาอ้อยเอากล้วยให้มันกินนะเนื่องจากว่าอ้อยหมดนะฮะ ก็เลยเอากล้วยให้กินนะผมตัวก็อาจจะมอมแมมหน่อยนะฮะ เนี่ย มาดูต่อนะ เป๋ไปข้างหนึ่งแล้วขาหน้านะผม ถึกใช้ได้นะผมแต่ตัวเล็กนะฮะด้วงพวกนี้ แรงดีเหมือนกันนะฮะ แต่ถ้าตัวใหญ่ตัวนี้เขามีเล็บที่แหลมอาจจะสู้แรงไม่ได้นะ ที่ผมปล่อยว่าเพราะว่ารู้จุดด้อยมันนะผม ก็เลยปล่อยนะ ตัวนี้จะเสียเปรียบเรื่องเล็บ อ่า เรื่องลำตัวนะ แต่ตัวนี้จะเสียเปรียบเรื่องเล็บนะผม ก็เลยปล่อยชนนะ ตอนนี้กำลังประลองกำลังนะผม ตอนนี้ในป่าแถวบ้านผมก็ไม่มีเล่นแล้วนะฮะ หาไม่เจอแล้วนะ ถ้าในป่าไผ่นะผมหาไม่เจอนะ แต่ไม่รู้ว่าตามพวกต้นไม้ที่มียางนี้อาจจะมีอยู่หรือเปล่าผมไม่ไม่รู้เหมือนกันนะ ถ้าพวกนี้ผมไม่เก็บมาเลี้ยงก็อาจจะตายหมดแล้วก็ได้นะผม อาจจะหล่น ไม่มีอาหารให้กินนะผม หล่นตายหมดแล้วก็ได้นะฮะ นะ ผมคิดว่าไม่น่าจะแพ้นะผมไม่น่าจะมีผลแพ้ชนะนะ เพราะว่า มันเป็นด้วงที่ไม่ไม่ไม่สมบูรณ์ทั้งคู่นะผม ตัวนี้ก็โดนหนีบเสียขาไปนะ ส่วนตัวนี้ก็ เล็บไม่แหลมนะ เสียดายอย่างเดียวคือเล็บไม่แหลมนะ ทีนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นกรรมพันธุ์หรือเปล่านะ อาจจะเป็นด้วยแบบ ติดที่พ่อแม่มาหรือเปล่านะผม อันนี้ก็ยังไม่มีความรู้นะ เรื่องเรื่องด้วงเล็บไม่แหลมนะ ดูนะตัวตัวแดงนี่เขาก็ใช่ย่อยนะ ให้ผมเชียร์ผมเชียร์ตัวข้างล่างนี่ผม เพราะมันตัวเล็กกว่านะ เราต้องเชียร์ตัวที่เสียเปรียบนะ เพราะว่าเราเป็นเจ้าของเองนะ อืม เขาล่างเป็นรอยเลยนะฮะ ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงโหนกสูงๆนี่เป็นรอยเลยนะผม ตรงเนี้ย เป็นรอยเลยนะฮะ เหมือนจะแตกไปนะ บิ่นไปหน่อยนึงนะ เป็นรอยเลยนะผม ผมชอบแบบนี้นะ ด้วงเขาแบบนี้นะผม เพราะว่ามันหนีบเจ็บนะ หมายถึงหนีบมือผมนะ ยังไม่รู้ว่าไปชนกับด้วงตัวอื่นจะเป็นยังไงนะ แต่ว่ามันหนีบมือผมเจ็บมากเลยนะ ผันแรงๆฮะ เผื่อด้วงจะมีแรงมากขึ้นนะผม เชิงชนก็ ดูนะมันไม่ค่อยสนุกนะ ด้วงป่านะ อาจจะสู้เชิงชนพวกสายเพาะไม่ได้นะผม แถวบ้านเป็นด้วงที่ไม่มีชื่อเสียงด้วยนะ เหมือนเขาจะบอกว่าจังหวัดน่านน่าจะเป็นแถวผาภูมิหรือเปล่านะ ผาตูบนะไม่ใช่ผาภูมินะ ผาตูบนะผม ผมก็เคยเคยไปอยู่นะ ผาตูบนะ น่าจะเป็นแหล่งด้วงที่มีชื่อเสียงนะ ถ้าเขามันหนีบแบบเต็มแรงก็อาจจะเจ็บนะครับผม แบบหนีบข้างลำตัวหรือว่าหนีบหัวเต็มนะ อาจจะเจ็บนะ แต่ว่าถ้าประลองเขาแบบนี้เสียเปรียบนะ เพราะว่า ไอ้ตรงที่เป็นโหนกเนี่ยมันไป งักกับหัวตัวตรงตรงข้ามเลยนะ กับคู่ต่อสู้มันเลยนะ บิดง่ายนะผม จังหวะนี้นะ จังหวะนี้นะ เดี๋ยวผมจะเผื่อเวลาหน่อยประมาณสิบห้านาทีพอนะ เพราะว่าทดแทนเวลาเมื่อกี้นะผม เมื่อกี้ตอนเปิดคลิปนะ เสียดายนะผม ตัวเมียมีไม่พอนะ ผมจะเอาตัวเมียผสมกับไอ้ตัวนี้แล้วนะผม แต่ว่ามันเนี่ยกับไอ้ตัวเนี้ย ตัวใหญ่ที่เขาสวยนี่นะ แต่ว่ามัน ตัวเมียหลุดไปก่อนนะผม ผมยังไม่ว่างผสมนะ แล้วก็ว่าจะทำคลิปด้วยเลยฮะ แต่ว่าตัวเมียมันหลุดไปก่อนนะ ตัวเมียนี้มีทักษะการหนีที่สุดยอดมากนะ เราไว้ในแก้วชานมปิดฝาเรียบร้อยยังหนีออกมาได้นะผม เสียไปหลายตัวแล้วนะ โอเคนะผม ย้ายสนามบ้างนะ ยกแล้วนะผม ยกคนละรอบนะฮะ ผมจะใช้เวลาในการอัดคลิป สิบห้า นาทีนะผม ถ้าโอ้หล่นทั้งคู่นะฮะ ถือว่าเสมอนะผม ถ้ามันยังไม่มีตัวไหนแพ้ชนะนะ โอเคนะ อยู่กับที่ไปก่อนนะ โอเค พัก แป๊บนึง ยังไม่มีตัวไหนแพ้ชนะนะ โอเคนะผม ชนต่อนะ งัดเลยหนีบเลยโอเค ถ้าโดนแบบนี้เจ็บแน่นอนนะผมถ้าตัวเล็กโดนตัวใหญ่แบบนี้นะ เอายังไงเอายังไง ถอย สิบสองนาทีนะผมเหลืออีกสองนาทีนะ เอาเอาเอายังไม่แพ้ยังไม่แพ้ มันด้วงอาการไม่ค่อยดีนะผมถ้าออกอาการแบบนี้นะผมไม่ค่อยชอบนะ ชนชนแล้วก็มาใช้อาการแบบนี้เลยมัน เดี๋ยวก็วิ่งนะผมตัวแดงผมเป็นอย่างนี้นะเดี๋ยวก็วิ่งนะ มันน่าจะล้าเลยหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะ ต่อยแป๊บหนึ่งนะอีกนาทีกว่านะผมก็จะพอแล้วนะฮะ อีกคำหนึ่งนะ เนี่ยตัวตัวนี้มันอาการไม่ค่อยดีนะ ชนชนแล้วก็เป็นแบบนี้นะ โอเคนะ เดินมา โอเคนะ งัดเรียบร้อยฮะรอบสองนะ ถ้าตัวนี้มันตัวใหญ่มัน มันแบบว่าขาไม่ เล็บมันคมนะผมเหมือนด้วงปกตินะผมคิดว่าตัวเล็กน่าจะสู้ไม่ได้นะ ในถ้าหนีบเต็มๆนี้เจ็บมากนะผมตัวนี้นะถ้าเขาได้หนีบนะ หรือว่าเป็นเพราะแดดร้อนไม่รู้นะด้วงถึงไม่ยอมชนนะ อีกรอบนึงหนีบเลย ตอนนี้ก็เป็นเวลาเย็นนะผมใกล้เย็นนะ แดดก็ส่องมาพอดีนะผม ด้วงอาจจะร้อนก็ได้นะ ถ้าปล่อยคำนี้ก็พอนะผมคลิปนี้นะ ผ่านดังๆนะ สุดยอดเหมือนกันนะผม ตัวเล็กนี้ทรงเขาจะยาวนะเหมือนกับตัวแดงที่เป็นตัวโปรดในบ้านผมเลยนะทรงคล้ายๆกันนะแต่จะไม่ยาวขนาดนั้นนะผม แต่รูปทรงเขาจะออกยาวๆนะทั้งหัวทั้งตัวนะผม ไม่ใช่ว่าแพ้นะ เดี๋ยวรอเขาปล่อยปล่อยตรงนี้ไปก่อนนะผม รอให้เขาปล่อยไปก่อนนะ โอเคนะผมก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะ เดี๋ยวผมจับออกก่อนนะผม คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะผมถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะ แล้วก็ถ้าชอบก็อย่าลืม กดติดตาม เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ